สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะขีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์เห็นทางด้านหลังผมนะครับ สีสวยแบบนี้นะครับ นี่ฟิล์มซิ่งชาเขียวแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวรุ่นแคป เอส ดี เอ นะ พร้อมโปรแม็กซิ่งกับสีเทาลัมโบสียอดฮิตติดตลาดไปแล้วนะตอนนี้นะ คันนี้นะครับลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ชมนะ เดี๋ยวพามาชมความสวยงามในส่วนของคันนี้ก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น เอส ดี เอ ของเรานะครับ กระจังหน้าตัว S นี่ออกแบบดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ อีซูซุขนาดใหญ่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนขนาดใหญ่นะ ในส่วนของโปรแม็กซิ่งจัดทรงนี่ฟิล์มเสียว ฟิล์มเขียวนะครับ ฟิล์มซิ่ง ฟิล์มซิ่ง ลูกค้าอยากได้ฟิล์มเขียวจัดให้นะครับ จัดให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มเขียวอ่ะมาดูในส่วนของตัวแม็กที่ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอแบบดุดันนะดุดันไม่ต้องเกรงใจใครนะ เกรงใจตำรวจอย่างเดียวพ่อ <laughs> โอเคครับล้อเล่นนะครับในส่วนของตัวแม็กนะครับ จะเป็นแม็กนะครับนี่ ที อี สีดำเงาแบบนี้ มาพร้อมกับครอบเบรกครอบดุมนะครับน็อตล้อนี่น็อตล้อสีดำครอบดุมสีดำครอบเบรกสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะนี่โปรโมชั่น ลูกค้าบอกว่าเอาทางด้านหน้า หนึ่งจุดห้า นะครับ อยากได้หลังต่ำๆนะ เดี๋ยวลูกค้าไปเพิ่มเติม ในส่วนของทางด้านหลังที่โหลดมาให้ลูกค้านะครับ สอง นิ้วแบบนี้นะครับ ลูกค้าบอกเดี๋ยวจะไปกดลงอีก สอง นิ้วนะ ให้ได้ สี่ นิ้วนะ นี่ สาม นิ้ว ลงไป หนึ่ง นิ้ว เป็น สี่ นิ้วนะครับ จะสวยงามมากเลยนะครับ แม็กทางด้านหลังเนี่ย ออฟอยู่ที่ สิบจุดห้า นะ สิบจุดห้า ก็จะล้นๆแบบนี้นะครับ สายซิ่งนะครับ ต้องทำใจ <laughs> โอเคครับ ในส่วนทางด้านท้ายเหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายโคมแดงแบบนี้นะครับ มีกล้องส่องหลังแล้วนะ ในส่วนของรุ่น เอส ดี เอ นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่สวยงามกันเลยทีเดียว อ่า สวยตรงที่ว่าสีใหม่ยอดฮิต แล้วก็ติดฟิล์มชาเขียวแบบนี้ เห็นไหมครับ ฟิล์มชาเขียวแลบๆเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ แต่กันความร้อนได้ดีนะครับ เห็นบางใสๆแบบนี้นะอ่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นอยากฟังกันแล้วนะครับ โปรโมชั่นในส่วนของตัว แคป เอส ดี เอ พร้อมโปรแม็กซิ่งที่จัดให้ลูกค้าแบบนี้เลยพร้อมฟิล์มซิ่ง กระบะไลเนอร์ประกันชั้นหนึ่งทะเบียนพรบนะครับ วันรับรถนะครับ จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถแต่งซิ่ง รถสวยแบบนี้กับ Isuzu ป้ายแดงของเรานั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ใครสนใจทักหาผมได้นะ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับศรีสะเกษนะศรีสะเกษจังหวัดไหนนะครับ ใกล้ไกลครับ ผมบริการให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะอ่ะอยากได้รถทักมาหาผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ กับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มกันเลย นี่เราพบกันครับจังหวัดศรีสะเกษ